สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมและเช่นเคยนะครับ ก็จะได้มาตามหาเหรียญแบบที่ผมอยากจะได้เช่นเคยและเช่นเดิมนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมนำมาเสนออยู่ด้วยกัน1เหรียญนะครับ ซึ่งผมให้ราคาแพงเหรียญละ 50,000 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญที่ผมจะมาตามหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นนะครับ ดูให้เป็นแบบนี้นะครับ หลายคนละท่านก็คงจะ พอจะดูออกแล้วนะครับ ว่าทางด้านหน้าของเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็คงจะเป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 แน่นอนนะครับ ใช่ครับ ทางด้านหน้าของเหรียญเป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ แต่ว่าดูแค่ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นไม่พอนะครับ ต้องดูทางด้านหลังของเหรียญด้วยนะครับ ส่วนทางด้านหลังของเหรียญนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมนะครับ แต่ก็ ก่อนอื่นจะไปชมภาพทางด้านหลังของเหรียญนั้นนะครับ ขออธิบายก่อนว่าช่องของเรารับซื้อจริงนะครับ ก็แค่ว่าตรงกับที่เราตามหานะครับ ถ้าเหรียญที่นอกเหนือจากที่เราตามหามาลงคลิป รับซื้อนะครับ ก็สามารถจะสอบถามได้นะครับว่าซื้อหรือไม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนอกเหนือจากนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าผมไม่ซื้อก็ อย่ารู้สึกหงุดหงิดหรือว่าเสียใจนะครับ เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับว่าเหรียญที่ท่านเสนอมานั้น ผมอยากได้หรือไม่อยากได้นะครับ ถ้าผมชอบผมก็ซื้อนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ซื้อนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านหน้าของเหรียญต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญต้องเป็นแบบนี้นะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นก็จะเห็นได้ชัดว่าเป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ แต่ว่าทางด้านหลังของเหรียญนั้น จะไม่ใช่รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ จะเป็นรุ่นอื่นนะครับ จะเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นอื่นนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แต่ว่า เป็นเหรียญชนิดราคา 2 บาทนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านหลังของเหรียญก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญวาระหรือว่าเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้นะครับ รุ่นไหนก็อ่านดูเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบาย ลงรายละเอียดเยอะนะครับ คลิปจะยาวไปอีกนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญต้องเป็นแบบที่ระลึกรุ่นนี้ ชนิดราคา 2 บาทรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าของเหรียญก็ จะเป็น แบบรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ความใหญ่ของเหรียญนะครับ ก็เท่ากับเหรียญ2 บาทรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ทางด้านหลังของเหรียญเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จึงทำให้มีราคานะครับ ย้ำนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ถ้าว่าใครมีแบบนี้นะครับ ถ้าเหรียญนั้นผิวเดิมเลยนะครับ คำว่าผิวเดิมก็คือไม่ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ ถ้าผิวเดิมไม่ผ่านการใช้งานนั้น ผมให้เหรียญละ 50,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าไม่ใช่ผิวเดิมนะครับ หรือว่าผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญ ตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของราคาเหรียญนะครับ ยิ่งสวยก็ยิ่งแพงนะครับ ID Line ผมก็คือ ID Line นี้นะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ 6 ตัวนะครับ YYEEBB ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ